คู่ร้ายแสนรัก บทที่ห้า ซางหลินดื่มน้ำแกงเข้าไปในปริมาณจำกัด เที่ยงคืนของวันนั้นก็ฟื้นคืนสติ ครั้งแรกที่ลืมตาก็พบว่าอี้หยางกำลังลูบผมเธออย่างเหม่อลอย สายตาของเขากวาดไปตามเรือนร่างของซางหลิน ไม่รู้ว่ามองหาสิ่งใด หญิงสาวกระแอมออกมาเสียงหนึ่ง แล้วจึงเอ่ยอย่างอ่อนแรง ตอนที่นายเฝ้าไข้ข้างเตียงฉัน ช่วยทำสีหน้าแบบ เจ็บปวดสักหน่อยไม่ได้หรือไง อี้หยางเห็นซางหลินฟื้นขึ้นมา ก็เอ่ยเสียงเรียบ ปริมาณยาถูกควบคุมไว้พอดีแล้ว ถ้าเกิดเรื่องก็แสดงว่าชะตาชีวิตของเธอถูกกำหนดให้ต้องมาตายในแดนอื่น ฉันคงพูดได้แค่นี้ ไปดีนะ ซางหลินนึกโมโหขึ้นมา ก็รู้อยู่หรอกว่าปากหมาไม่งอกงาช้าง ผู้หญิงใจกล้าอย่างเธอ ให้ดื่มยาพิษ ยังไม่กระพริบตาด้วยซ้ำ ตอนนี้จะมาออดอ้อนอะไร อี้หยางมีสีหน้าผ่อนคลาย ยินดีกับเธอด้วย ที่ฝ่าด่านสำเร็จ ซูจินผู้นั้นคือรางวัลของเธอ ฉันจะเอานางมาทำอะไร เลสเบี้ยนหรือไง อี้หยางยักไหล่ บางทีก็อาจจะใช่ ซางหลินระอาใจในท่าทางอันแปลกประหลาดของเขา จึงวกกลับเข้าเรื่อง โดยเอ่ยถามอย่างตรงไปตรงมา ลากหัวจื่อเหราลงน้ำได้สำเร็จหรือยัง แน่นอน อี้หยางเอ่ย สองชั่วยามที่แล้ว นางมาคุกเข่าอยู่นอกตำหนักเจียวฝางด้วยตัวเอง เพื่อปฏิเสธว่านางไม่ได้ทำเรื่องนี้ แต่ฉันไม่ได้ออกไปพบ เยี่ยมจริงๆ ไม่เสียทีที่ฉันใช้แผนยอมสละตัวเอง ซางหลินพูดไป ก็นึกถึงคืนที่ซูจินถูกแต่งตั้งเป็นอี้หมี่ขึ้นมาได้ ตอนนั้นเธอเอ่ยถามอี้หยางอย่างไม่เกรงใจ นายคิดจะใช้ซูจินกับลูกเป็นเหยื่อล่อให้หัวจื่อเหราลงมือ จากนั้นค่อยจับนางให้ได้คาหนังคาเขาใช่ไหม อี้หยางไม่ตอบ แต่ย้อนถาม ถ้าฉันบอกว่าใช่ล่ะ ฉันไม่เห็นด้วย ซางหลินพูดอย่างตรงไปตรงมา เสียวเตี่ยตายเพราะทำตัวเอง มีจุดจบยังไง ก็เพราะตัวนางเป็นคนก่อ แต่ซูจินไม่ได้มีความผิดอะไร นางก็แค่แม่คนหนึ่ง ซึ่งไม่มีที่พึ่ง พวกเราจะหาประโยชน์จากนางได้ยังไง เรื่องนี้มันขัดกับหลักมโนธรรมของฉัน สีหน้าของเขาสงบนิ่งอยู่หลายส่วน แต่เธอลืมไปแล้วหรอว่า พวกเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบาก แต่ถ้าต้องใช้ลมหายใจคนอื่นมาต่อชีวิตให้ตัวเอง แล้วพวกเราจะต่างกับฮั่วจื่อเหราตรงไหน บนรถเมล์ฉันยังลุกให้คนท้องนั่ง มาถึงที่นี่กลับหลอกใช้ผู้หญิงที่กำลังจะเป็นแม่คนให้เสี่ยงอันตราย ผิดคุณธรรม ฉันทำไม่ได้เด็ดขาด วินาทีนั้น ซางหลินรู้สึกว่าตนเองเป็นจอมยุทธหญิง ผู้ผดุงคุณธรรมในนิยายจริงๆ จอมยุทธหญิง ผู้ผดุงคุณธรรม แอบชื่นชมตัวเองอยู่ครึ่งนาที ก่อนจะได้ยินฝ่าบาทรับสั่ง อย่างอบอุ่นไร้เทียมทานกลับมาว่า เช่นนั้นก็ดี ยาพิษที่ฉันเตรียมไว้ จะให้เธอดื่มก็แล้วกัน จอมยุทธหญิงร้องถามเสียงหลง อะไรนะ เหตุการณ์หลังจากนั้นก็เรียกได้ว่าเกิดแรงกระเพื่อมที่สั่นสะเทือนไม่หยุด ทีมทะลุมิติทั้งสอง ต่างเหน็ดเหนื่อยจนแทบสิ้นเรี่ยวแรง ตัดสินใจว่าชิงลงมือก่อนย่อมได้เปรียบ พวกเขาวางยาลงในน้ำแกงของซูจิน แล้วซางหลินก็ใช้จิตวิญญาณแบบเทพเสินหนงลองยาพิษ เข้าไปชิงน้ำแกงมาดื่มเสียก่อน หลังจากนั้น หมอหลวงและฮ่องเต้ก็จะต้องรีบมาให้ทันตามเวลาที่ได้คำนวณไว้พอดิบพอดี ส่วนที่เฉินเซียงกล้าพาดพิงฮั่วจื่อเหราในสถานการณ์อันเลวร้ายใหญ่หลวง ก็เพราะก่อนหน้านี้เธอได้กระตุ้นความเกลียดชังและเป็นปฏิปักษ์ต่อฮั่วจื่อเหราลงในใจของเฉินเซียงไว้อย่างไม่มีพิรุธ ที่ผ่านมาสีเช่อไม่รู้ว่าฮั่วจื่อเหราทำเรื่องเหล่านั้น ตอนนี้อี้หยางสงสัยในตัวนาง แน่นอนว่าจะต้องมีความมั่นใจอยู่หลายส่วน สถานการณ์ยามนี้จึงดูเป็นธรรมชาติ ราบรื่น และประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง สามวันต่อมา ฮ่องเต้ก็อ้างว่ากุ้ยเฟยมีภารกิจรัดตัว จึงอนุญาตให้เซี่ยเจาอีขึ้นมากุมอำนาจ ดูแลตำหนักใน มองผิวเผินแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและน่ายินดี โดยที่ทุกคนก็รู้แก่ใจว่า เพราะเรื่องของซูอี้หนีผู้นั้น ทำให้ฝ่าบาททรงสงสัยในตัวกุ้ยเฟย เพียงแต่ต้าซือหม่าเป็นตำแหน่งใหญ่ที่มากด้วยอิทธิพล อีกทั้งฝ่าบาทก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด จึงไม่อาจจัดการอะไรให้เด็ดขาดลงไปได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใด ฮั่วจื่อเหราก็หาใช่คนโปรดเช่นที่ผ่านมา ผู้คนต่างพากันปิติยินดี ส่วนฮองเฮาก็คือผู้เคราะห์ร้ายที่สุดจากเหตุการณ์ดังกล่าว เพราะได้รับยาพิษทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่อาจมีสิทธิ์มีเสียงกับผู้ใด จำต้องนอนพักรักษาตัวอยู่แต่ในตำหนักเจียวฝาง นี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการของอี้หยาง ฮั่วจื่อเหราย่อมรู้ดีว่าตนเองไม่ได้เป็นคนลงมือ ครั้งนี้การวางยาพิษไร้ชั้นเชิงจนดูมีพิรุธ นางเองต้องคิดว่ามีคนจงใจสร้างกับดักแน่ และด้วยความที่เซี่ยเจินหนิงกลายเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากเรื่องนี้ แน่นอนว่าจะต้องถูกนางสงสัยเป็นคนแรก ในตำหนักเจียวฝาง อี้หยางใช้ช้อนตักยา ป้อนซางหลิน พลางพูดจาด้วยความอ่อนโยน ช้าหน่อย ขอบลิ้นของซางหลินขมจนรู้สึกชาไปหมด แต่เขาก็ยังแสดงบทป้อนโอสถอย่างหวานชื่นต่อไป กระทั่งเธอทนไม่ไหว ต้องเอ่ยถามเบาๆ นี่กำลังจะฆ่าหันศพกันหรือไง อี้หยางมองเห็นแววตาโกรธขึงของหญิงสาว ทว่ายังคงป้อนยาต่อไป อย่างไม่เร่งร้อน พร้อมกับเอ่ยวาจาสั่งสอนเธอด้วยท่าทางจริงจัง ยาดีต้องขมเป็นธรรมดา อย่ากลัวขม จนไม่ยอมกินยาก็แล้วกัน รูหัวที่ยืนอยู่ด้านข้าง รีบเอ่ยปากสำทับ ใช่แล้วเพคะองค์หญิง ฝ่าบาททรงปฏิบัติอย่างอ่อนโยนถึงเพียงนี้ เห็นแก่ความรักของฝ่าบาท อย่าทรงดื้อรั้นเลยเพคะ ซางหลินโกรธจนถึงก้นบึ้งของหัวใจ พยายามข่มความดื้อรั้นลง แล้วยิ้มอย่างอบอุ่น แสร้งทำท่าเขินอาย ขณะมองอี้หยาง พลันเอ่ยวาจาออดอ้อน เช่นนั้น ฝ่าบาทต้องยอมเสวยยาเป็นเพื่อนหม่อมฉันนะเพคะ หม่อมฉันก็จะไม่ดื้ออีก ฮ่องเต้ผู้ถูกออดอ้อนไปหมาดๆ ส่งยิ้มที่ดูอบอุ่นกว่าเดิม ตอบกลับมา พูดจาเหลวไหล จะกินยามั่วซั่วได้อย่างไร จบคำก็ตักโอสถช้อนแล้วช้อนเล่า ป้อนเข้าใส่ปากซางหลิน อี้หยางส่งชามเปล่าให้นางกำนัล ก่อนจะหันกลับไปเห็นหญิงสาว ที่กำลังขมลิ้นจนอยากร้องไห้ ในที่สุดก็เอ่ยอย่างมีเมตตา พวกเจ้าออกไปก่อน เมื่อในห้องไม่มีนางกำนัลแล้ว ซางหลินก็ตะโกนลั่น ให้ตายเถอะ รีบเอื้อมมือไปหยิบผลไม้เชื่อม ในถาดทองคำที่แกะสลักลวดลายสวยงาม เธอนอนอยู่ด้านใน ส่วนอี้หยางนั้นนอนอยู่ขอบเตียงด้านนอก ถาดทองคำอยู่ทางซ้ายมือของเขา แต่เพราะเธอโกรธอี้หยางมากเกินไป จนไม่อยากขอความช่วยเหลือ จึงขยับตัวโน้มกายไปหยิบผลไม้เชื่อมด้วยตนเอง ใครเลยจะคิดว่าร่างกายที่นอนติดเตียงมานาน จะอ่อนปวกเปียกเช่นนี้ ซางหลินไม่ทันระวัง พลันล้มคลืนลงไปข้างหน้า ทาบทับร่างของอี้หยางไว้พอดี ชนิดเนื้อแนบเนื้อ ทั้งสองต่างมองหน้ากันตาไม่กระพริบ ตรงกลิ่นกายของฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน ซางหลินตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่จ้องมองอี้หยางอย่างตื่นตะลึง ส่วนตัวเขานั้นราวกับต้องมนต์สะกด ได้แต่จับจ้องใบหน้าอันงดงามของเธอในระยะประชิด มือของเขาวางอยู่บนเอวของซางหลิน รู้เพียงว่ามันคอดบาง จนสามารถจับได้อย่างพอดิบพอดี อี้หยางห้ามใจไม่ไหว ชายหนุ่มออกแรงจับเฟ้นเต็มๆมือ ซางหลินเม้มริมฝีปากแน่น ใบหน้าของเธอแดงก่ำ เป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย อี้หยางดึงตัวเธอให้เลื่อนลงมาอีกเล็กน้อย แล้วขยับเข้าไป หมายจะจูบซางหลิน ส่วนเธอเองก็ไม่ได้หลบเลี่ยง เพียงปิดเปลือกตาแน่น ด้วยความยินยอม องค์หญิง เสียงเรียกของรู่หัวพันหยุดชะงัก ครั้นเห็นภาพคนทั้งสองกอดเกี่ยวแนบชิด แก้มของนางก็แดงก่ำ รีบเอ่ยทิ้งท้ายไว้เพียงว่า ส สายกว่านี้ หม่อมฉันค่อยมาใหม่นะเพคะ จบคำก็หายวับไปอย่างรวดเร็ว ซางหลินถอยหลังกรูดไปตามฟูกนอน มือหนึ่งยื่นไปดึงผ้าห่มฝ้ายมาห่อตัวไว้ อี้หยางเห็นท่าทางของเธอเช่นนั้น ดวงตาพันทอประกายเดียดฉัน เธอโผล่เข้ามาทำไมเล่า ตกใจหมด เขายังจะกล้ากล่าวโทษเธออีกหรือ ซางหลินโกรธจัด แข้งขาฉันอ่อนแรง ก็เลยไม่ทันระวัง ฉันโผล่เข้าไปแบบนั้น นายก็ผลักฉันออกไม่เป็นหรือไง ฉันโผล่เข้าไป นายก็จะ จะทำอะไรฉันก็ได้หรอ อี้หยางกวาดสายตามองซางหลิน แล้วตอบกลับเสียงเรียบ ฉันก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกัน เพื่อปลอบขวัญซูอี้หมี่ ฮ่องเต้จึงได้เลื่อนขั้นนางให้ครองตำแหน่งเป่าหลินขั้นหก พร้อมทั้งมอบนางกำนัลสี่คนไว้คอยปรนนิบัติรับใช้ นอกจากรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองแล้ว ซางหลินยังไปเยี่ยมเยือนนางบ้างเป็นครั้งคราว ถึงกระนั้น ซูจินก็ยังรู้สึกว่าตนเองทำให้ฮองเฮาเดือดร้อน พบหน้าแต่ละครั้ง เป็นต้องมองด้วยความละอายใจ ซางหลินแบกรับสายตาแบบนั้นไม่ไหว จึงไปเยี่ยมนางไม่บ่อยนัก เรือนหานชุ่ยกลับสู่ความสงบ ซางหลินรู้ดีว่าทุกคนกำลังกังวลใจเรื่องฮั่วจือเหรา ทำให้ไม่กล้าใกล้ชิดกับซูจินมากนัก วันหนึ่ง ซางหลินนำของขวัญไปเยี่ยมนาง พอเข้าเรือนก็เห็นซูจินนั่งเหม่อมอง ออกไปนอกหน้าต่างอย่างเลื่อนลอย หางตายังมีคราบน้ำตาให้เห็น สายลมอ่อนพัดผ่านเกศา ไหมบุปผาบนศีรษะสะบัดไหว ทำให้นางดูงดงาม และเปราะบาง น่าสงสารจับใจ ทิศทางที่สายตาของนางเหม่อมองอยู่นั้นก็คือ ตำหนักเฉาหยวนของฮ่องเต้ ซูเป่าหลิน ซางหลินส่งเสียงเรียก ซูจินหันกลับมา พอเห็นว่าเป็นเธอ ก็ตะลึงงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบก้มหน้าเช็ดคราบน้ำตา ซางหลินเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าหญิงสาว แล้วเอ่ยถามเบาๆว่า กำลังคิดอะไรอยู่หรือ หม่อมฉันไม่ได้คิดอะไรเพคะ ซางหลินใคร่ครวญดูแล้วจึงเปรยออกไป เจ้าอยากพบฝ่าบาทหรือ ซูจินเงยหน้าขึ้น มองเธอด้วยแววตางุนงง หากเป่าหลินอยากพบฝ่าบาท ฮองเฮาอย่างข้าจะไปกราบทูลแทนเจ้าก็แล้วกัน ซางหลินอธิบาย ใช่ว่าฝ่าบาททรงไม่อยากพบเจ้า เพียงแต่ช่วงนี้ในราชสำนักมีราชกิจมากมาย แทบไม่มีเวลาขยับเขยื้อน อันที่จริง พระองค์ก็ทรงคิดถึงเจ้ากับลูกเช่นกัน ซูจินขี้ยิ้มยินดีด้วยน้ำตาที่ยังคงไหลอาบแก้ม ขอพระทัยฮองเฮา หม่อมฉัน หม่อมฉันเองก็ไม่อยากรบกวนฮองเฮา เพียงแต่อาจเป็นเพราะกำลังตั้งครรภ์ทำให้รู้สึกอ่อนไหวได้ง่าย หากฝ่าบาทเสด็จมาเยี่ยมหม่อมฉันบ้าง ก็คงจะดี คืนนั้นเมื่อซางหลินได้พบอี้หยาง ก็เอ่ยความปรารถนานี้กับเขา อย่างเป็นธรรมชาติ เดิมทีคิดว่าอี้หยางจะต้องรับปาก แต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจ ก็คือเขากลับปฏิเสธ ไม่ว่าง อี้หยางตอบอย่างเรียบง่าย พรุ่งนี้ฉันนัดคุณชายใหญ่ จวนเจิ้นกัวกงไปล่าสัตว์ สามวันจากนี้ถึงจะกลับ หือ จริงหรอ ซางหลินขมวดคิ้วมุ่น ถ้าอย่างนั้นรอนายกลับมาก่อน ค่อยไปเยี่ยมนางก็แล้วกัน อี้หยางวางหนังสือในมือลง ดูเหมือนเธอจะสนใจเรื่องของนางมากเกินไปหน่อยหรือเปล่า แค่เล่นละคร คงไม่ต้องสมจริงสมจังขนาดนี้ นายไม่อยากไปหรอ ไม่อยาก แต่เด็กในท้องเป็นลูกของนายนะ ซางหลินทักท้วงอย่างปวดร้าว นายนี่มันใจดำ ไม่มีความละอายหรือไง อี้หยางจ้องมองเธอด้วยแววตาแน่วนิ่ง เด็กในท้องของนางเป็นลูกสีเช่อ ไม่ใช่ลูกฉัน น้ำเสียงของเขาติดจะเกรี้ยวกราดอยู่สักหน่อย ซางหลินเห็นเขามีท่าทางเยือกเย็น ก็โมโหขึ้นมาในที่สุด นายจะไม่ไปจริงๆใช่ไหม คราวนี้ อี้หยางไม่ตอบเอาเสียดื้อๆ เขาดึงผ้าห่มมาได้ ก็ล้มตัวลงนอน ซางหลินมองด้านหลังของอี้หยาง แล้วพางกำหมัดแน่น รู้สึกว่าหัวใจร้อนรุ่มไปด้วยไฟโทสะ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น อี้หยางก็จากไปจริงๆ ซางหลินโกรธเคืองนัก หญิงสาวรีบกินข้าวเช้า เสร็จแล้วก็พานางกำนัลบุกไปยังเรือนหานชุ่ย วันนั้นทั้งวัน เธอพูดคุยกับซูจิน อยู่ที่นั่นเพื่อฆ่าเวลา พวกนางถึงกับจำแนกออกมาได้ ว่าดอกซิ่งฮัวนั้น มีวิธีใช้ประโยชน์มากถึงสิบแบบ ครั้นจากกันในตอนค่ำ ก็เห็นว่าซูจินอารมณ์ดีขึ้นมาก ส่วนซางหลินเองก็รู้สึกว่าวันนี้ ความพยายามของเธอไม่ได้สูญเปล่า รู่หัวไม่ค่อยเข้าใจนัก องค์หญิงกำลังเอาใจ เพื่อให้ซูเป่าหลินรู้สึกดีหรือเพคะ ฐานะของนางต่ำต้อย ทรงยอมลดเกียรติไปดูแล นับเป็นโชควาสนาของนางแล้ว จำต้องเปลืองแรงคิดแทนนางขนาดนี้เชียวหรือเพคะ ซางหลินนั่งอยู่บนเกี้ยว มองแสงจันทร์เยือกเย็นตรงเส้นขอบฟ้า เบื้องหน้าปรากฏภาพของซูจิน นั่งท้องโยพางหลั่งน้ำตา หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไรกลับไป สามวันให้หลัง อี้หยางก็กลับมา ซางหลินข่มความรู้สึกไว้ ทำเป็นไม่สนใจเขา ตอนกินข้าวก็ไม่คิดจะเหลียวแลแม้แต่หางตา อี้หยางมองประเมินเงียบๆอยู่นาน ในที่สุดก็เอ่ยปาก แบบสงวนถ้อยคำ ขอเหตุผลให้ฉันสักข้อ ซางหลินเงยหน้ามองเขา เธอดึงดัน จะให้ฉันไปพบซูจินเพื่ออะไร เธอดูไม่เหมือนผู้หญิงขี้โวยวายไร้เหตุผล คราวนี้ก็ต้องมีสาเหตุเหมือนกัน ซางหลินนิ่งงันอยู่นาน จึงยอมเปิดปาก ฉันรู้สึกว่านางน่าสงสาร น่าสงสารหรือ ใช่ นายไม่รู้สึกหรือไง ซางหลินให้เหตุผล นางตัวคนเดียว อดทนทำงานอยู่ในวังอย่างน่าสงสาร ไร้ญาติขาดมิตร ที่นางพึ่งพาได้ ก็มีแค่เด็กในท้องและนายเท่านั้น ไม่ว่านายจะคิดยังไง ตอนนี้ นายก็คือพ่อของเด็กคนนั้น มีนายอยู่ข้างๆ จะถือว่าเป็นการปลอบโยนนางได้ดีที่สุด อี้หยางจ้องตาเธออยู่ครู่หนึ่ง ถ้าไม่พูดความจริง ฉันจะไปแล้วนะ ซางหลินกัดฟันกรอด ก็ได้ก็ได้ ฉันก็แค่ หญิงสาวสูดหายใจเข้าลึกๆ เห็นนางเป็นแบบนั้น ทำให้ฉันคิดถึงแม่ อี้หยางไม่ได้พูดอะไรต่อ แม่ของฉัน ตอนนั้นก็เหมือนกับนางในตอนนี้ อุ้มท้องฉันตัวคนเดียว อยู่ต่างแดนไร้ญาติขาดมิตร มีบางถ้อยคำที่ซางหลินพูดไม่ออก ตอนนั้นฉันไม่สามารถปลอบใจท่าน ตอนนี้ก็หวังแต่ว่าจะหาชายที่เหมาะสม และเข้ากันได้ให้ท่านสักคน อี้หยางจับตะเกียบหยกฉลุลายไว้ในมือ เขารู้สึกว่าตะเกียบหยกนั้น เย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็ง เย็นเสียจนจับไม่อยู่ ชายหนุ่มวางตะเกียบ แล้วกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้คำหนึ่ง เด็กน้อยเอ๋ย จบคำก็เดินจากไปอย่างสง่างาม ซางหลินถอนหายใจเบาๆ รู้สึกว่าความคิดเล็กๆเรื่องนั้นของเธอ ช่างไร้ค่าเหลือเกิน แต่สิ่งที่ทำให้หญิงสาวอึ้งงัน ก็คือในเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่เธอไปเยือนเรือนหานชุ่ยอีกครั้ง กลับพบว่าทุกคนต่างปิติยินดีกันจนออกนอกหน้า มีอะไรหรือ เหตุใดถึงได้อารมณ์ดีกันขนาดนี้ ซางหลินถามด้วยรอยยิ้ม ซูจิ่นคารวะตามธรรมเนียม แล้วตอบกลับว่า ต้องขอบพระทัยฮองเฮา เมื่อคืนฝ่าบาทเสด็จมาเยี่ยมหม่อมฉัน ถึงที่นี่แล้วเพคะ ซางหลินตกตะลึง เขามาเยี่ยมเจ้าแล้ว ซูจิ่นไม่ได้ขยายความต่อ เฉินเจียงที่อยู่ด้านข้าง จึงคลี่ยิ้มแล้วตอบว่า ใช่แล้วเพคะ ฝ่าบาททรงพูดคุยกับเป่าหลินอยู่นานพักใหญ่ กระทั่งนางหลับไป ถึงได้เสด็จกลับ ซูจินตื่นเต้นยินดีเช่นนี้ ซางหลินก็เลิกคิ้วน้อยๆ โดยไม่ได้เอ่ยสิ่งใด เจ้าหนุ่มนั่นก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำ อย่างที่สร้างภาพเสียหน่อย ทำเป็นสงบเยือกเย็นไปได้ ด้วยความเฉลียวฉลาด รู้กาลเทศะ ซางหลินรู้ดีว่าไม่ควรยิ้มหยันอาการปากไม่ตรงกับใจของอี้หยาง จึงเลือกอมยิ้ม แล้วมองดูสถานการณ์เงียบๆ คืนนั้นตอนกินข้าว หญิงสาวพินิจพิจารณาอี้หยางอย่างลึกซึ้ง นายอย่าเขินอายไปเลย ฉันเข้าใจดี จะไม่ถามอะไรทั้งนั้น อี้หยางคีบหน่อไม้ใส่ชามให้ซางหลินกิน อมยิ้มแล้วตอบว่า ถ้าเธอยังมองอยู่แบบนั้น ฉันคงคิดว่าเธอตกหลุมรักฉันแน่ๆ ซางหลินมองเขาด้วยแววตาหยาดเยิ้ม นายช่างอบอุ่นอ่อนโยนขนาดนี้ ฉันคงตกหลุมรักนายแล้วจริงๆ อี้หยางนิ่งเงียบลงในพริบตา ก่อนจะเอ่ยอย่างจริงจัง ไหน พวกเรามาคุยเรื่องวัยเด็ก อันแสนอาภัพของเธอต่อกันดีกว่า ฮึม อ้าว กินน่องไก่เข้าไป ซางหลินตัดบท ตั้งแต่ฮั่วจือเหราถูกลดทอนอำนาจ วันเวลาของซางหลินก็สุขสบายขึ้น เธอรู้สึกว่าอี้หยางช่างมีความสามารถนัก ทว่าอารมณ์ดีได้ไม่นาน อี้หยางที่เปี่ยมความสามารถ ก็มอบข่าวร้ายให้เธอเสียแล้ว นั่นก็คือราชทูตจากแคว้นเยียนคณะหนึ่ง กำลังเดินทางมาคารวะฮ่องเต้เว่ย ขณะเดียวกันก็ประสงค์จะขอพบฮองเฮา ซึ่งแต่งมาอยู่แดนไกลอย่างเธออีกด้วย อี้หยางเอ่ยอย่างบริสุทธิ์ใจ ถ้าทำตัวมีพิรุธ ฉันจะไม่ช่วยเธอแน่ ซางหลินซาบซึ้งน้ำตาแทบไหล เริ่มรวบรวมข้อมูลทั้งหมด เกี่ยวกับเฮ่อหลานซีอย่างไม่รอช้า ราชทูตแคว้นเยียนเข้ามาถึงวังหลวงในวันนั้น คนของตำหนักในต่างวิ่งวุ่นกันจนเหน็ดเหนื่อย ซางหลินสืบข่าวอยู่นานถึงรู้ว่า เดิมทีในสีราชทูตมีอยู่หนึ่งที่ค่อนข้างเป็นคนสำคัญ คนผู้นั้นก็คือโอรสขององค์หญิงโหฟู่ฉาง แห่งแคว้นเยียน ซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งเฟิ่งเชอตูเว่ย นามว่าเกาเฉิน นอกจากนี้เขายังมีสมญานามว่า ยอดชายงามอันดับหนึ่ง แห่งแคว้นเยียน ยอดชายงามอันดับหนึ่ง แค่ได้ยินสมญานี้ ซางหลินก็บังเกิดจินตนาการอันไร้ขีดจำกัด แม้อี้หยางจะรูปงาม แต่กลับมีนิสัยน่ารังเกียจ เสียดายใบหน้าหล่อเหลานั้นจริงๆ ซางหลินหวังว่าพี่รูปหล่อคนใหม่ จะไม่ทำให้พระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ผิดหวัง ได้โปรดเป็นเทพบุตรสุดหล่อให้สมฉายาทีเถิด ทว่าสิ่งที่เธอคาดไม่ถึงก็คือ เทพบุตรสุดหล่อกลับเป็นพระเอกตัวจริงของเธอ เหนือแผ่นศิลาสลักลวดลายมังกรยาว ณ ตำหนักหน้าของวังหลวงแห่งแคว้นเว่ย ถูกปกคลุมไปด้วยชายธงประจำแผ่นดินโบกสะบัด เหล่าขุนนางยืนรออย่างเงียบกริบ อยู่ทั้งสองฟากฝั่ง ซางหลินนั่งอยู่ข้างกายอี้หยาง มองดูเงากลุ่มคนเบื้องหน้า ขยับเข้าใกล้มาทุกขณะ ม่านตาของเธอค่อยๆขยายกว้างอย่างห้ามไม่อยู่ ชายผู้นั้นทำไมถึงคล้ายกับคนในความทรงจำของเธอนัก แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ประเทศจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะว่าเขาก็ทะลุมิติมาเหมือนกัน ราชทูตทั้งสี่คุกเข่าคำนับ ถวายบังคมฮ่องเต้เว่ย อี้หยางแย้มยิ้ม แล้วบอกให้พวกเขาลุกขึ้น ก่อนจะหันไปสบเข้ากับดวงตาที่แข็งค้างของซางหลิน ที่เธอมองก็คือ เกาเฉิน ชายหนุ่มยิ้มอย่างอบอุ่น ฮองเฮาพบคนสนิทเก่าแก่ทั้งที เหตุใดไม่ทักทายสักคำเล่า ซางหลินพลันได้สติ พยายามคลี่ยิ้มเอ่ย ทุกท่านคงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เว้นไปหนึ่งจังหวะ ดอกเหมยที่อี้ตูปีนี้เบ่งบานงดงามดีหรือ เธอตั้งคำถามได้ประหลาดนัก ชาวเยียนกลุ่มใหญ่ต่างเปลี่ยนสีหน้ากันจนดูผิดสังเกต หนึ่งในคณะทูตที่มีอายุราวสิบปีเศษ ตอบอย่างนอบน้อม ทูลฮองเฮา ตอนที่กระหม่อมจากแคว้นเยียนมาเป็นช่วงเดือนสาม ดอกเหมยที่อี้ตูได้ร่วงโรยแล้ว แต่เมื่อปีกายนั้น บานรับเหมัน งดงามเสียยิ่งกว่าปีที่ผ่านมาพะยะค่ะ ซางหลินพยักหน้ารับ เช่นนั้น ข้าก็วางใจ เกาเฉินมองพื้น ขณะกราบทูลเสียงเรียบ ฮ่องเต้และฮองเฮาทรงทราบดีว่าองค์หญิงโปรดปรานดอกเหมยมาก จึงกำชับให้พวกกระหม่อมนำต้นกล้าจำนวนหนึ่ง ซึ่งขุดจากอุทยานบุปผาในวังหลวงติดมาด้วย หากองค์หญิงทรงนำไปปลูกไว้ในอุทยาน ย่อมช่วยประโลมใจให้คลายคิดถึงบ้านได้พะยะค่ะ เขาเอ่ยถ้อยคำเหล่านั้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ราวกับไม่สังเกตเห็นความหวั่นไหวของซางหลิน หญิงสาวเห็นเช่นนั้น ในใจก็สับสนยิ่งนัก หรือว่าเป็นแค่คนหน้าคล้าย คืนนั้น ซางหลินยังคงอึดอัดใจไม่หาย อี้หยางเลิกคิ้วมองด้วยความสนใจ อะไร แค่เห็นเขาหน้าตาหล่อเหลาเข้าหน่อย ดอกไม้ในใจก็เลยเบ่งบานหรือไง ซางหลินมองค้อนจนตาคว่ำ ฉันเบื่อจะสนใจนายแล้วนะ อี้หยางก็มองประเมินเธออีกครั้ง หรือว่า หรือว่าเธอเกิดถูกอกถูกใจ ไอ้ยอดชายงามอันดับหนึ่งนั่น เมื่อกลางวันถึงมองมันจนตาค้าง ซางหลินใช้มือเท้าคาง สายตาเหม่อมองไปในอากาศ อย่างเลื่อนลอย ครู่หนึ่งจึงได้เอ่ยถามเบาๆ นายคิดว่านอกจากพวกเราแล้ว คนอื่นจะสามารถทะลุมิติเวลามาที่นี่ได้อีกไหม อี้หยางขมวดคิ้วถาม เธอหมายความว่าอะไร เขาเป็นคนหัวเร็ว พริบตาเดียวก็กระจ่างแจ้งขึ้นมาทันที เธอสงสัยว่าเกาเฉินจะทะลุมิติมาเหมือนกัน เธอรู้จักเขา ประโยคสุดท้ายของชายหนุ่ม เอ่ยอย่างมั่นใจ ซางหลินพยักหน้ารับ ในโลกปัจจุบัน ฉันมีเพื่อนหน้าตาคล้ายกับเขามาก เพื่อน อี้หยางจ้องตาซางหลิน เพื่อน หรือแฟน ถ้าเป็นแฟนก็ดีนะสิ ซางหลินรำพัน อ้อ ฉันเข้าใจแล้ว แอบรักข้างเดียวใช่ไหม อี้หยางยิ้มอย่างน่ารังเกียจ <laughs> ดูไม่ออกจริงๆว่าวีรสตรียอดนักรบอย่างเธอ จะแอบรักใครเป็นกับเขาด้วย นายสินักรบบ้าบิ่น นักรบบ้าบิ่นกันทั้งก๊ก ซางหลินเปลี่ยนจากท่าทีเขินอายเป็นโกรธขึง ฉันจะบอกนายให้นะ วันนี้ฉันได้พบกับเกาเฉิน ไม่แน่ว่าอาจเป็นบุพเพที่สวรรค์ประทานให้ โชคชะตาเข้าข้างฉันแล้ว พูดจาเพ้อเจ้ออะไรของเธอ อี้หยางตบบ่าซางหลินด้วยใบหน้าเปี่ยมเมตตา ตอนนี้สามีของเธอก็คือฉัน ซางหลินหันควับทันควัน ถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้องเป็นพระรองของฉัน พระรอง ใช่นะสิ ซางหลินตีสีหน้าจริงจัง นางเอกที่ทะลุมิติมาทุกคนก็ต้องมีพระรองด้วยกันทั้งนั้น เห็นอี้หยางทำท่าทางไม่สนใจ ซางหลินก็กล่าวต่อไปว่า หนังเรื่องข้ามมิติลิขิตสวรรค์ เคยดูไหม อี้หยางตอบสั้นๆ ไม่ ผ่านฟ้ารักทะลุมิติล่ะ ก็ไม่ เจาะเวลาหาจินซี ต้องเคยดูแน่ๆ อี้หยางเงียบงันครู่ใหญ่ อืม เคยผ่านตาไปแวบเดียวนับไหม ซางหลินมองเขาอย่างสงสารจับใจ โธ่ เจ้าหนุ่มน้อยเอ๋ย เห็นที นายจะไม่มีคุณสมบัติของยอดชายในนิยายทะลุมิติเอาซะเลย
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ